ครับก็ผมเอง เคยเป็นที่ปรึกษาประธานกรรมาธิการศาสนาแล้วก็ลงพื้นที่ไปก็พบว่า มีความเข้าใจผิดคลาดเคลื่อนระหว่างหน่วยราชการก็คือว่า เรื่องที่ชาวบ้านร้องเรียนคือมีอยู่ประเด็นที่หนึ่งคือ เจ้าวาด เป็นเจ้าวาดชอบด้วยกฎหมายตามกฎหมายสงฆ์ และมติมหาเถรสมาคม ประเด็นที่สอง ผู้ก่อการไม่ดีนะฮะ ก็มีคำพิพากษา ศาลฎีกาแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่ประชาชนต้องการคือประเด็นที่หนึ่ง ให้เจ้าวาด ได้เข้าวัดได้ ตามคำสั่งของเจ้าจังหวัดแต่ว่าท่านได้เข้ามาครั้งหนึ่งแล้วก็กลับออกมาเป็นภารกิจแล้วเข้าไม่ได้นะฮะ แล้วประเด็นที่สองคือขณะนี้ยังไม่มีการบังคับใช้ศาลฎีกาแล้วก็เรา เพิ่งได้รับรายงานเมื่อสักครู่ว่าผู้ ไม่ดีผู้ก่อการเนี่ยพยายามจะกระทำการละเมิดคำพิพากษาฎีกาโดยจะเอา มวลชนเข้ามาซึ่งมันก็ไม่ใช่นะครับแต่ขณะนี้มันเย็นแล้วไม่ทัน พวกเราก็คงจะต้องดำเนินการยื่นกับหน่วยงานอื่นๆว่า ประเด็นที่เมื่อวันที่ยี่สิบสองมันมันคลาดเคลื่อนนะฮะ เพราะว่าเดิมท่านผู้ว่าก็แถลงว่าจะพาท่านเจ้าวาดเข้าวัด แล้วผมเองก็ประสานกับบังคับคดีพิจิตรนะฮะเป็นเอกสารลับก็พูดได้เฉพาะในส่วนที่บังคับคดีพิจิตรอนุญาตให้พูด เขาก็บอกว่าเออให้ผมไปขอความ ช่วยเหลือจาก กรมการปกครอง หรือตำรวจแห่งชาติก็ซึ่งมีการประสานงานไปแล้วนะฮะ แต่วันนี้ข้อข้อมูลใหม่ที่เราได้รับก็ยังพูดไม่ได้เลยครับแต่คง ต้องให้พี่น้องชาวบ้านกลับไปก่อนว่าไอ้ข้อมูลที่ จะมีการทำการเปลี่ยนแปลงเจ้าวาดมันก็ทำไม่ได้นะครับมันเป็นเรื่องของสงฆ์เพราะว่า ถ้าท่านใดอยากจะเป็นเจ้าวาดก็ไปบวชนะฮะไปบวชเรียนให้มีพรรษาครบ และมีปฏิวัติปฏิบัติที่ดีแล้วก็จะเข้าสู่กระบวนการพิจารณาซึ่งเจ้าวาดรูปปัจจุบันเนี่ย เป็นรองเจ้าหน้าอำเภอนะครับเพราะฉะนั้นคุณสมบัติครบแล้วก็ จบปริญญาโทด้านการบริหารกิจการคณะสงฆ์ครับประเด็นอยู่แค่นี้เองครับประเด็นปัญหาคือ เงินและทรัพย์สินของวัดหายตรงนี้ฮะก็ต้องเป็นหน้าที่ของเจ้าวาดกับพระทายกไงเขาด้วยอะไรก่อนเขาแจ้งความดำเนินคดีเพราะฉะนั้นตำรวจเนี่ยมีหน้าที่ที่รักษากฎหมายครับตามปวิอาญาขั้นต้นนะฮะเวลานี้มัน มันมันรวมไปหมดแล้ว มันรวมไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นคงจะต้อง ยื่นเรื่องวันจันทร์ถึงประธานกตลแล้วนะฮะ ยื่นเรื่องถึงประธานคณะกรรมการอัยการแล้วเพราะว่ากฎหมายไม่มีสภาพบังคับใช้ครับ บางคราวตอนนี้เป็นรัฐอิสระ ทั้งทั้งที่ประเทศไทยบอกว่าประเทศไทยเป็นรัฐอาณาจักรเดียวแบ่งแยกไม่ได้ครับถึงมากราบเรียนนายกวันนี้ผ่าน หน่วยการของท่านครับก็ขอขอบคุณให้ความอนุเคราะห์หลังจากยื่นไปแล้วก็ได้ไม่ถึงอาทิตย์ได้รับความอนุเคราะห์ประชุมไปแล้วนะครับ ขอบคุณนะเอาชีวิตมาฝากที่นี่ ขอบ สวัสดีครับท่านผู้ชมพัชระคุณเจริญภักดี ลุงเอกบางหลงนะครับก็เมื่อวานเราก็ได้เห็นความงดงาม ของการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขนะครับ นายกนิดก็นายกคนที่สามสิบก็ไปหานายกลุงตู่นายกคนที่ยี่สิบเก้า ที่ทำเนียบรัฐบาล ท่ามกลางเสียงตลบอบอวนของเพลงนกเขาคู่รักนะครับก็เป็นความงดงามนะฮะ ครับเรื่องการเมืองเราก็วางไว้ก่อน ต่อไปนี้พวกเรา ก็มาทำเรื่องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เพราะเป็นเรื่องของความมั่นคงนะฮะ ประเทศไทยเราเนี่ยมีพุทธศาสนา เป็นศาสนาที่คนนับถือ เป็นคนไทยส่วนใหญ่ของประเทศแล้วก็พระหลวง รอสิบก็ทรงเป็น พุทธมามกะครับ ทีนี้ปัญหามีอยู่ว่า ช่วงนี้เป็นช่วงเข้าพรรษานะฮะ เพราะเรื่องหมูเข้าพรรษาผู้ว่าก็ไม่เกี่ยวนะครับเรื่องหมูก็เป็นเรื่องของปศุสัตว์นะฮะ แต่ว่าเรื่องวัดบางคลานเนี่ย พี่น้องพิจิตรนครสวรรค์พิษณุโลกจังหวัดใกล้เคียงและคนไทยที่ได้อ่านข่าว ที่ปรากฏทั่วไปก็เป็นกำลังใจให้ท่านผู้ว่าใช้อำนาจรัฐ ทำบางคลานทำพื้นที่วัดหิรัญญาราม ให้มีอำนาจรัฐให้จงได้นะครับ ผมเอง เข้ามาศึกษาเรื่องนี้ก็ได้ไม่กี่เดือนนะฮะประมาณเดือนเศษๆเพราะว่า เราเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่แค่ระดับตำบลแล้วก็ระดับเจ้าวาด วัดแห่งหนึ่งเท่านั้นไม่น่าจะเป็นเรื่องลุกลามใหญ่โตจนกระทั่ง วัดบางคลานก็ดีอำเภอโพธิ์ทะเลเป็นเขตปลอดอำนาจรัฐหรือว่าอำนาจรัฐเจือจางไปเสียแล้วนะฮะ นี้ท่านใดจะเติมเต็มก็ต้องช่วยกันแล้วเป็นหน้าที่ของทุกฝ่ายนะฮะ เราก็ได้เสพสื่อกันไปแล้วแต่วันนี้เนี่ยผมได้พบกับ พี่น้องวัดบางคลาน อาจารย์พรและพระเดชพระคุณท่านเจ้าวาดนะ ที่กระทรวงยุติธรรมแล้วก็ มาพบพี่น้องชาวบางคลานที่ หนึ่ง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 สี่ตัวทำเนียบรัฐบาลนะฮะแล้วก็ สอดคล้องกับข้อมูลที่ผมศึกษามาผมไปพบหน่วยงานหลายหน่วยงานนะในจังหวัดพิจิตร ก็พบว่า เรื่อง ราวในวัดบางคลานไม่ได้สลับซับซ้อนอย่างที่เป็นเป็นข่าวในสื่อหรือว่าอะไร เรื่องก็มีอยู่ว่าเจ้าวาดรูปปัจจุบันเนี่ยท่านได้รับแต่งตั้งถูกต้องโดยชอบ นะฮะโดยเจ้าคณะจังหวัด แล้วก็เป็นไปตามระเบียบกฎของมหาเถรสมาคมและพรบสงฆ์นะฮะ อันนี้ผมฟังจากปากของ ท่านเจ้าคณะจังหวัดเองแล้ววันนี้มาฟังที่ กระทรวงยุติธรรม ก็เลยรู้ว่าเรื่องมันง่ายๆอย่างเดียวคือ เจ้าวาดก็ต้องเข้าวัดได้ ปฏิบัติภารกิจได้ไม่ใช่วัดไม่ใช่ที่อยู่ของฆราวาสหรือนักเลงหรืออั้งยี่หรือซ่องโจร หรือสิงสารสัตว์ตะกรวดเหี้ยหรือเปรตอะไรไม่ใช่นะฮะ วัดเป็นที่อยู่ของสงฆ์ตามพรบสงฆ์ และการได้มาซึ่งเจ้าวาดก็เป็นไปตามระเบียบกฎกฎหมายของกิจการคณะสงฆ์หรือพรบสงฆ์และมหาเถรสมาคม มีเจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะจังหวัดจนถึงเจ้าคณะภาค และไปถึงหนใหญ่อันเป็นที่สุดนะฮะแล้วก็เข้าสู่ มหาเถรสมาคมที่มีสมเด็จพระสังฆราชทรงเป็นพระประมุขครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันเป็นหน้าที่ของ สำนักงานพุทธศาสนาจังหวัดพิจิตรครับที่จะสนองงานคณะสงฆ์เนี่ย เอาเจ้าวาดเข้าวัดให้จงได้นะครับติดขัดใดก็ท่านผู้ว่านะฮะผอ.พุทธใหญ่รายงานเข้ารัฐมนตรีเข้าสำนักนายกถึงนายกรัฐมนตรีผู้ว่าก็ไม่ได้ก็ไป ปลัดกระทรวงมหาดไทยรัฐมนตรีมหาดไทยว่าไปฮะผู้การจังหวัดผู้การภาคผู้บัญชาการภาค ก็ต้องช่วยกันรักษากฎหมายซึ่งเรื่องนี้ผมคิดว่า คนอธิบายได้ดีคือ ผู้อำนวยการสำนักงานพุทธศาสนาจังหวัดพิจิตรซึ่งผมจะไป ดำเนินงาน สอบถามจากท่านอีกทางหนึ่งเราจะทำเป็นหนังสือนะฮะเพราะสมัยนี้ถ้าจะพูดกันด้วยปากไม่ได้แล้วนะฮะ วันนี้พี่น้องบางคลานก็ได้ยื่นเรื่องต่อทั้งรัฐมนตรียุติธรรมและก็วันท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะฮะ คนที่ยี่สิบเก้าเพราะคนที่สามสิบ ยังเพิ่งรับรับรับพระบรมราชโองการแล้วแต่ยังไม่ได้ถวายสัตย์นะฮะ วันนี้ก็ได้กราบสองเรื่องเรื่องที่แล้วผมก็พูดไปคือเรื่องเจ้าวาดวัดบางคลาน มาโดยชอบสองเรื่องคำพิพากษาศาลฎีกาครับ มันแปลกนะศาลมีคำพิพากษาแต่บังคับใช้ไม่ได้มันแปลกไหมฮะมันแปลกมากนะฮะ จะทำยังไงดีเนี่ยวัดบางคลานโพทะเลพิจิตร ไม่สามารถบังคับใช้กฎหมายได้ครับ ทำยังไงเนี่ยพี่น้องที่รักทั้งหลายคนไทยทั้งประเทศกราบเรียนนายกลุงตู่แล้วก็อาจจะต้องส่งต่อไปถึงนายกนิดด้วยเฮ้ยประเทศไทยไม่มีขื่อมีแป บางคลานโพทะเลไม่มีอำนาจรัฐ ท่านผู้ว่าเนี่ยที่เคารพยิ่งเนี่ยผมให้กำลังใจท่านนะฮะคนบางคลานให้กำลังใจท่านท่านออกประกาศ เราก็ไปกันที่สิบเจ็ด ยี่สิบสอง แต่วันนี้เราคุยกับเจ้าที่กระทรวงยุติธรรมเราคุยกับเจ้าที่สำนักนายกรัฐมนตรีและหลายหน่วยงานเขาบอกว่า ทำไมถึงไม่ออกคำสั่งคำสั่งเรื่องให้เจ้าวัดบางคลาน เข้าวัดหรือคุ้มครองปลอดภัยท่านไม่มีฮะไม่มีคำสั่งนี้เราก็ใช้โอกาสนี้กราบเรียนท่านผู้ว่าท่านออกประกาศแล้ว ก็อยากจะกราบเรียนว่าท่านออกคำสั่งครับคำสั่งที่เท่านี้ เรื่องคุ้มครองความปลอดภัยหรือให้ท่านเจ้าวาดได้ปฏิบัติภารกิจ ในวัดนะฮะขณะนี้เป็นช่วงเข้าพรรษานะครับผู้ไม่หวังดี มาเฟียทำอะไรกับวัดครับวันนี้คุณจะมาอ้าง มวลชนประชาชนไม่ได้ครับพรบสงฆ์เขาแก้ไขมานานแล้วแล้วผมก็ ติดตามเรื่องนี้มาหลายปีนะฮะหลายๆจังหวัดแม้กระทั่งสมุทรปราการเนี่ยไม่เคย มีปัญหาผลสุดท้ายเขาจบที่ ท่านเจ้าจังหวัดจะชี้ยังไงก็แค่นั้นนะครับ ทุกจังหวัดเหมือนกันหมด เชิงเทราแปดริ้วสมุทรปราการแต่มีจังหวัดเดียวคือพิจิตรเนี่ยฮะ บางคลานมันเป็นเยี่ยงนี้ครับสอง เมื่อคำพิพากษาของศาลฎีกาออกมามีสภาพบังคับแล้วเนี่ยบังคับคดีจังหวัดจะทำยังไง นี่คนบางครั้งอยากให้ผู้ว่าออกคำสั่งแยกกันเลยครับระหว่าง ให้เจ้าวาดเข้าวัดปฏิบัติตามพรบสงฆ์กับไอ้เรื่อง คำพิพากษาฎีกาครับไม่ไม่ต้องมันไม่สลับซับซ้อนเลย เมื่อท่านเจ้าวาดเข้าวัดแล้วเนี่ยท่านสามารถออกคำสั่งได้ว่าจะให้บรรพชิตหรือคฤหัสถ์อยู่ในวัดหรือออกจากวัดก็เป็นอำนาจเจ้าวาดหมด เพราะเมื่อเป็นเจ้าวาดท่านก็เป็นเจ้าพนักงานเพราะฉะนั้นท่านมีสิทธิ์เวลานี้สับสนหมดนะครับผมไม่เข้าใจนะฮะ คือวันนี้ผมได้นั่งคุยกับข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ในกระทรวงยุติธรรมในสำนักปลัดสำนักนายกเขาก็บอกว่า ตำรวจเนี่ยตั้งแต่ ร้อยตรีถึง พลตำรวจเอกหรือพลตำรวจถึง พลตำรวจเอกก็มีหน้าที่ตามปอาญาปวิอาญาคือเป็นกระบวนการยุติธรรมขั้นต้นแต่ตำรวจก็ไปอัยการ แล้วก็ไปศาลครับ ผมไม่รู้ว่า จังหวัดพิจิตรกำลังทำอะไรอยู่เวลานี้ ผมเป็นกำลังใจท่านนายอำเภอนะฮะเป็นกำลังใจให้ท่านรองผู้ว่าฝ่ายทหารเพราะว่า เราได้รับความชี้แจงจากหน่วยงานบางหน่วยงานแล้วนะฮะแต่ผมก็ไม่เปิดเผยแต่เขาก็ชี้แจงว่าท่านผู้ว่าท่านก็รอบคอบแล้ว ตั้งให้รองผู้ว่าฝ่ายทหาร เป็นกรรมการด้วยฮะในคำสั่งเอ้ในประกาศนะครับไม่ใช่คำสั่งนะฮะประกาศของท่านผู้ว่านะครับที่ผมขึ้นเนี่ยเป็นประกาศของท่านผู้ว่าการจังหวัดพิจิตรนะครับ แต่คนพิจิตรก็อยากให้ท่านออกคำสั่งว่าโอเคเรื่องความปลอดภัยวัดใครจะทำยังไง ใครมีหน้าที่ยังไงเรื่องการนำเจ้าวาดเข้าวัดปฏิบัติตามพรบสงฆ์มติมหาเถรสมาคมท่านจะออกคำสั่งให้ใครรับผิดชอบครับ หรือเรื่อง คำพิพากษาศาลฎีกาท่านจะออกคำสั่งให้ใครรับผิดชอบเรื่องนี้มันต้องมีการชี้แจงเป็นประเด็นไปเวลานี้ มันกลายเป็นกฎหมู่อยู่เหนือกฎหมาย ผมเชื่อว่า เรื่องนี้น่าจะจบก่อน ที่นายกนิดถวายสัตย์นะฮะ การใดที่อึมครึมเนี่ยผมว่าเราต้องช่วยกันแก้ไขศาสนาพุทธเป็นศาสนาของพวกเราคนไทยพุทธส่วนใหญ่ ที่นับถือศาสนาของประเทศจริงอยู่ประเทศไทยมีเสรีภาพ ในการนับถือศาสนานะฮะแต่ว่า ศาสนาพุทธเป็นศาสนาของพวกเราเพราะฉะนั้นถ้าใครเนี่ยผมอยากจะพูด คุณอยากจะเป็นพระเป็นเจ้าอาวาสก็ไปบวชฮะพี่น้องที่รักผมกราบเท้าละผู้มีบารมีทั้งหลายเนี่ยอยากเป็นเจ้าวาด ไปบวชพระและให้มีอายุพรรษาศึกษาพระธรรมวินัยครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมจะสื่อกับท่านผู้มีอำนาจวาสนาในบ้านในเมืองนะครับ วันนี้ต้องเอาความจริงมาพูดกันนะฮะ ท่านผู้ว่าต้องชี้แจงว่าวันที่ยี่สิบสองเนี่ยคนไหนบ้างที่เป็นเจ้าพนักงานที่ท่านเชิญเข้ามานะฮะ คนไหนที่เป็นเจ้าพนักงานแล้วแต่งเครื่องแบบมา แสดงอะไรท่านต้องวินิจฉัยท่านต้องแจ้งวันนี้มันแย่แล้วนะฮะ อำนาจรัฐเจือจางที่บางคลานก็กราบเท้าท่านผู้ว่าราชการพิจิตรนะครับท่านเป็นกราบเท้าท่านผอ.จังหวัดพิจิตรครับ วันนี้คนพิจิตรเข้ามาทำเนียบรัฐมนตรีเข้ามา กระทรวงยุติธรรมครับเขากราบให้ผมกราบเท้าท่านผู้ว่านะฮะผมก็ต้องกราบเท้าท่านผู้ว่าพิจิตรอีกคำรบหนึ่งผมนับถือท่าน แล้ววันนั้นก็ขอบคุณท่านรองบอยรองผู้ว่าฝ่ายทหารก็เป็นคน ลงลายมือชื่อรับหนังสือด้วยตัวเองนะฮะท่าน ยุติธรรมจังหวัดก็ตอบเมลผมมาแล้วผมทำถูกต้องตามขั้นตอนนะครับสอบถามไปเป็นเอกสารลับผมก็ไม่ได้พูดว่าท่านตอบมาว่ายังไงนะครับ อันนี้แหละหรือหรือแม่บางหน่วยงานบอกวันที่สิบเจ็ดโทรหาผมไม่ได้ขอโทษ ผมก็บอกว่าวันที่สิบเจ็ดมันอยู่ที่ศาลากลางครับแล้ว โทรศัพท์มันอยู่ในรถ ผมจะไปรับสายใครได้นะครับผมมารู้ วันนี้จากหนังสือชี้แจงว่าวันที่สิบเจ็ดโทรหานายพัชระพูลเจริญไม่ได้เพื่อจะ บอกเล่าเรื่องวัดบางคลาน ครับแต่วันนี้ผมก็ได้รู้แล้วนะฮะว่า เรื่องวัดบางคลานมีแค่สองประเด็นครับประเด็นเจ้าวาดเข้าวัดไม่ได้เพราะผู้มีอิทธิพลผู้ทรงบารมี สองคำพิพากษาฎีกายังบังคับไม่ได้ครับ ประเด็นอยู่แค่นี้ฮะประเด็นอยู่แค่นี้ท่านผู้ว่าการจังหวัดท่านปลัดกระทรวงมหาดไทย ผมไปดูในนั่นมีเจ้ามีผู้ตรวจที่เชี่ยวชาญด้านกฎหมายไปด้วย มันมันก็แปลกนะฮะ สำนักพุทธมีผอ.พุทธรับผิดชอบแล้วมีรัฐมนตรีนายกกำกับแล้วก็นายกรัฐมนตรี กระทรวงมหาดไทยก็มีปลัดกระทรวงมหาดไทยรัฐมนตรีมหาดไทยนะฮะ ยุติธรรมจังหวัด บังคับคดีจังหวัดมีกระทรวงยุติธรรมจังหวัดครับ แล้วพุทธศาสนาแห่งชาตินะฮะ ถามทำไมพุทธศาสนาแห่งชาติได้สนองงานคณะสงฆ์ในพิจิตรยังไงบ้าง วันนี้เราอยากจะวันนี้ภาพที่คนไทยทั้งประเทศอยากเห็น ภาพที่ชาวพิจิตรอยากเห็นคือท่านผู้ว่านั่งกลางเลยนะฮะ ยุติธรรมจังหวัด บังคับคดีจังหวัด พุทธศาสนาจังหวัดท่านนายอำเภอนะฮะ ออกมาพูดเรื่องนี้กันเลยออกมาพูดความจริงกัน ไม่ต้องไปใช้ยิ่งใหญ่โตไปรบกวนนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ระดับพลตำรวจเอกพลตำรวจโท เอาภารกิจของท่านไปนะฮะ วันนี้เขาพูดถูกครับทางหน่วยงานที่กระทรวงยุติธรรมก็ดีหรือว่าหน่วยงานอื่นๆที่ผมไปประสานมาแม้กระทั่ง กองอำนวยการความมั่นคงภายในเนี่ยกรมนก็ชี้ว่านี่เข้าสวปหนึ่งกรมนแต่ว่าขั้นนี้เนี่ย เป็นเรื่องดำเนินการระดับตำบลนะฮะระดับวัดวัดหนึ่งเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็กราบเรียนท่านผู้ว่าอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ผมเชื่อมั่นว่าท่านเอาอยู่ครับ แล้วถ้าเอาไม่อยู่จะเอายังไงท่านผู้ว่ามีอำนาจผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในมีท่านรองผู้ว่าฝ่ายทหารนะฮะ เพราะว่า ผมว่าคนในพื้นที่รู้ดี ท่านนายอำเภอท่านก็รู้ดีนะฮะเรา ไม่อยาก ไปก้าวล่วงเพราะว่าวันนี้เห็น ชาว พิจิตรชาวโพธิ์ทองเขาเขา หมดสภาพหมดหมดหวังอะไรตายอยากเพราะว่ามันไม่มีสภาพบังคับกฎหมายไม่มีสภาพบังคับครับจะเอานายตำรวจใหญ่มากี่ครั้งมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นฮะมันยังไงมันมีผู้มีบารมีเหนือผู้ว่า เหนือในพลตำรวจบิ๊กบิ๊กเหรอ อันนี้เป็นคำถามนะฮะ แล้ววันนั้นเนี่ยมันต้องชี้แจงให้ชัด ผมว่าวันนี้เนี่ย ผู้นี้หน้าที่ในจังหวัดพิจิตรต้องถอดรหัสบทเรียนแล้วมาสังเคราะห์วิเคราะห์นะครับ ครับก็ ขอขอบคุณท่านผู้ว่าการจังหวัด ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดพิจิตรนะครับ ช่วงนี้ผมว่าผม ขับรถไปกลับพิจิตรนั่งเครื่องไปลงพิษโลกเป็นว่าเล่นเพราะผมอยาก จะ บอกเล่าความจริงกับพี่น้องว่า ประเทศไทยมีการปกครองแบบประชาธิปไตยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขนะฮะมีนายกรัฐมนตรีบริหารบ้านเมืองมีประธานศาลฎีกาท่านก็พิพากษาไปแล้วศาลฎีกานะฮะมีสำนักพุทธสนองงานครับผอ.พุทธใหญ่ต้องลงไปดูแล้วพิจิตรเป็นยังไงนะฮะ ทีนี้เนี่ยผู้เชี่ยวชาญทางกฎหมายนอกจากผู้ตรวจการที่เชี่ยวชาญด้าน กฎหมายแล้วยังมีสำนักงานอัยการสูงสุดอยู่นะครับ ครับก็ขอฝากความหวังไว้กับผู้มีอำนาจวาสนาบารมี ในพื้นที่จังหวัดพิจิตรครับ ช่วยเติมอำนาจรัฐที่เจือจางที่บางคานให้ชาวพิจิตรด้วยครับ ขอบคุณครับ
พวกเรา เสียใจเสียดาย ตายของ ผมก็แค่โหลงเหมือนกัน แขกไม่ได้ลง ผม โลกตรงนี้ก็ยัง แต่ผมกราบพระเจ้าอยู่หัวไม่ตรงนั้น แต่ห้องนี้ไม่มี ท่านสอนไว้อย่างว่า ใครเป็นครูใครเป็นคนดูแลเด็กๆท่านบอกว่า ให้สร้างคนดี ก่อนที่จะสร้างคนเก่ง ให้ไปช่วยกันสร้างคนไทยให้เป็นคนดี ส่วนคนเก่งแล้ว ไว้สร้างทีหลัง นี่คือที่ท่านสอนไว้ คนดี ลุยเซเมต เป็นห้าสิบหกสิบล้านอาจจะเป็น คนดี เราต้องต้องรักษาพวกนี้ไว้ให้ได้ คนที่ไม่ดีก็ค่อยๆค่อยๆทำให้เขาดี ถ้าไม่ดีก็ไปใส่ล้างเลย นี่คือสิ่งที่ผมได้รับมาจาก รัชกาลที่เก้า เป็นสิ่งที่ เราลืมไม่ได้ลืมไม่ได้ว่า รัชกาลที่เก้าได้สร้างประเทศของเราให้ ให้รุ่งเรืองแค่ไหน โดยเฉพาะคนยากคนจน ถึงทางเป็นห่วงมาก ชาวเขา ไม่สนใจว่าใส่เสื้อมันอับเสด็จไม่ใส่เสื้อ ผมชอบรูปที่สุดรูปที่คุณยาย ถวายดอกบัวเห็นไหม แล้วคุณยายมาตั้งเก้าโมงเช้า ไว้จะไว้จะได้ถวายกะสามโมงเย็น ไอ้ดอกบัวก็เหี่ยวหมดแล้ว ท่านก็บอกว่าเสียใจนะ ที่ทำให้รอ แต่ แต่แต่ท่านก็ทรงรับ ดอกบัวเหี่ยวๆสามสามดอกนะ ไปจริงๆ มัน เราบรรยายความดีของท่าน วันหนึ่งก็ไม่หมด แต่ว่าผมว่าเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับ คนไทย ก็ ขอให้ทุกคนเป็นคนดี ขอให้ทุกคน ทำบุญได้บุญได้กุศล แล้วก็ ความดี ที่คุณทำ จะเป็นเครื่องปกป้อง คุณเอง สมเด็จเคยรับสั่งกับผมว่า คุณเปรมไม่ต้องกลัวหรอก ตอนที่ผมเป็นนายก คนก็ด่าพนน อียิงมั่งอีอะไรมั่งนะ ท่านบอกว่า คุณเปรมไม่ต้องกลัว คุณเปรมทำความดีไว้เยอะ ไอ้ความดีเนี่ยมันจะป้องคุณเปรมเอง เป็นเรื่องจริง เป็นเรื่องจริงอย่างน้อยที่สุดใจเราก็ ใจเราก็บาย ขอบใจทุกคนนะ ขอบใจในความรู้ ก็ฝาก แหล่เยาวชนเด็กๆกัน ให้เขาเกิดมา ทำความดีให้ได้ ขอบคุณ
ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องลุงเอกบางโหลงด้วยนะครับ